โอ้ยพี่ก้องครับ
ครับ อะไรเล่า
เราจะต้องมาตามหานักประดิษฐ์พี่มานั่งพับกระดาษทำไมเนี่ยครับ
แหมทำเป็นหงุดหงิดทำเป็นหงุดหงิดตามเขาไม่ทันละสิเนี่ยเขาเป็นตัวนกแล้วเนี่ยคุณน่ะถึงไหน คุณน่ะถึงไหน
ผมพับอีกนกหนึ่งผมไม่ได้พับนกแบบพี่ครับ
โอ้โห ตามไม่ทันนะเป็นหงุดหงิด
อืม นี่ ไก่ เอาเพื่อนมาอีกแล้วพ่อบอกแล้วว่าอย่าเอาคนแปลกหน้าคนหน้าแปลกเข้ามาในห้องเราพ่อทำงานในห้องนี้ของเยอะแยะเอาเข้ามาได้ไง มีอะไรหายไปทำไง เออแล้วใครรู้ป่ะ
ก็นี่ไง อาโนเวชั่น ช่วยชาติไงพ่อ พี่ก้องกับพี่ชิงไง ในช่องเก้า
ไหนอะ ช่องเก้าช่องเก้า อ๋อ นี่เองเหรอ
เฮียอนุสรณ์นะครับ
ครับ
อ่าสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ เฮ้ยเจอตัวจริงแล้วรอตั้งนาน
ตั้งนานโอ้โหเฮีย
<laughs>
ก้องชิงครับอาโนเวชั่นช่วยชาติครับ
อ่าครับครับ
ครับ
มาขอความช่วยเหลือเฮียหน่อยครับได้ยินกิตติศัพท์เฮียมานานมากแล้ว
ครับได้ยินฮะ ครับ อืมแล้วแล้วผมจะช่วยอะไรได้ไหมเนี่ย
นี
ช่วยได้แน่นอนครับเฮียครับ
่ ได้แน่นอนครับ
อ่าฮะ
นี่
อโนเวชั่นช่วยชาติ
อืม โอเค
อุ้ย
ฮะ
พัดลมมือถือ
<laughs>
แฟนแฮน
นะโอเคเอาล่ะคุณมาถูกที่แล้วล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะทำอะไรให้คุณได้บ้างนะอ่ะก่อนไป
โอ้โห ครับผม อ่า อ่า
ทำอะไรข้างบนไปอ่านหนังสือเลยก็ไปโอ้เค
โอ ขอบคุณมากครับน้อง
นี่
นะ
กรณ์ฮะ
ลูกชายอะครับนี่
<laughs> ครับเนี่ย
โตเร็วนะฮะโอ้โห
นะฮะ โอเค
เขาไม่ได้โตเร็วเราอะโตช้า
นะ
นี่ทำไมล่ะ
อ่ะเรามาดูกันผมมีสิ่งประดิษฐ์เยอะแยะเดี๋ยวผมให้คุณดูนะบนนี้ก็มีข้างล่างก็มี
ฮะ
ครับ
นะของบนนี้นะมีทั้งเครื่องมือแพทย์
ครับ
นะฮะเครื่องมือวิทยาศาสตร์ช่วยการศึกษานะฮะข้างล่างเดี๋ยวก็มีอีกพวกของเล่นของอะไรที่ผมทำเครื่องมือแพทย์ในนี้อาบให้คุณทายคุณว่าผมเก็บไว้ตรงไหน
อ้าวโหแล้วใครจะ
เครื่องมือแพทย์มันจะมาอยู่ในนี้ไงครับนี่มันลงกลึงนะครับ
อ่า <laughs> เห็นไหมเห็นไหม
อืม
นะนี่อยู่ตรงนี้นี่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 ตรงนี้ตรงนี้
ไหนฮะ เฮ้ย
ตรงนี้ดูไม่มีอะไรแต่เปิดออกมาคุณดูสิครับ
โอ้โห
โอ้เข้าไปถึงนู่นเลยอ่ะ
อืม
นี่จะทะลุไปโลกอนาคตไหมครับเนี่ยลิ้นชักมันเห้มือน
โอ
time machine เลยอุ้ยเปิดมานี่เป็นแบบเครื่องมือทางการแพทย์เงินเงินเฮ้ยอย่าไปจับเฮ้ย
อันนี้ที่คุณจับอยู่เนี่ยไม่เป็นไรหรอกมันไม่มีอะไรมันเป็นของใหม่
เล่นของเขา
ครับ
ตัวนี้เป็นเครื่องมือทางหมอสูใช้ตรวจภายใน
ฮะ
นะฮะคุณสุภาพสตรีเห็นไหม
ครับแล้วแล้วมาอยู่ตรงนี้ได้ไงฮะ
ปก ปกติเนี่ยทางการแพทย์ใช้เนี่ยสั่งจากต่างประเทศมาเป็นชิ้นใหญ่อย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
แล้วตรวจคนไข้คนไข้ก็เจ็บ
อืม
เราก็มาทำมันเล็กเห็นไหมคุณเห็นไหม
อ๋อ
นะฮะเล็กเป็นพิเศษเลยเพื่อ
ครับ
ครับ
ใช้กับคนไทยไง
อื
อ่าอันเนี้ยเห็นไหมฮะ
ม
อ๋อ
นี่ก็ให้ดูว่าเครื่องมือ
เดี๋ยวนะฮะ อันนี้มาอยู่ที่บ้านของเฮียเนี่ยแสดงว่าเฮียทำเองอย่างเงี้ยเหรอครับ
ครับผมเป็นคนทำ
เฮ้ย
ผมเป็นที่ปรึกษาทางการแพทย์
ครับ
สำหรับการผ่าตัดนะฮะ
อืม
หมอสู
ครับ
เราก็ทำเครื่องมือในนี้คุณเห็นไหมเครื่องมือสำหรับการผ่าตัดเกี่ยวกับทาง
ครับ
ผ่าตัดผ่านกล้องทางนารีเวชนะครับ
ผ่าตัดผ่านกล้อง
นะฮะ ครับอันนี้เป็นมีดนะฮะอันนี้เป็นตัวพยุง
ครับ
มดลูกอย่างเงี้ยนะฮะ
โอ้โห
นะครับแล้วก็ทำขึ้นมาจากที่นี่
อ๋อครับ ลิ้นชักใหญ่ๆนี้ที่เห็นกองทับถมกันเต็มไปหมดนี้เนี่ย
ฮะ ครับ
เกี่ยวข้องกับแผนกสูตินารีส่วนใหญ่
ใช่เป็น
แล้วก็ถูกออกแบบถูกพัฒนาที่นี่
ผมเป็นคนร่วมทำวิจัยกับอาจารย์หมอที่รามานะฮะวิจัยเครื่องมือ
ครับ
ก็คือเป็นที่ปรึกษาของหน่วยผ่าตัดผ่านกล้องทางนารีเวชอันนี้เป็นมีดผ่าตัดคุณดูนะฮะ
ครับ ผ่าตัด มีดผ่าตัด
ถ้าเปิดตรงนี้ปุ๊บคุณจะเห็นใบมีดโผล่ออกมาเห็นไหมแล้วมีดตรงนี้ที่โผล่ออกมาเนี่ยพอเราเปิดสวิตช์เนี่ยเรากดมีดก็วิ่ง
เฮ้ย
อุ้ย
เห็นไหมฮะนะเออ
เฮียเป็นคนออกแบบ
ผมเป็นคนออกแบบพัฒนาขึ้นมา
โอ้โห
นะฮะตัวนี้นะได้สิทธิบัตรแล้วด้วยของที่รามานะครับ
ยอด
ที่สำคัญนะคุณดูนะอันนี้คืออะไร
เอ่อนี่หน้าตาเหมือนเหมือน
อะไรอะ
นะเครื่องโกนหนวด
เหมือน เฮ้ยจริงด้วยอ่ะ
เห็นไหม เห็นไหมครับ
เออ
เครื่องโกนหนวดไฟฟ้า
ใช
ของผู้ชายเหรอครับ
่ ของผู้ชายไอ้เครื่องโกนหนวดเนี่ยเราก็เอามอเตอร์มันมาใช้ประกอบกับโครงสร้างเฟรมที่ผมสร้างขึ้นมาออกแบบขึ้นมาก็ทำให้มันกลายเป็นมีดผ่าตัดไฟฟ้า
ครับ อืม
ทำให้ใบมีดนี่วิ่งได้ เห็นไหมครับ
โอ้
โอ
นะฮะ
้
ซึ่งซึ่งก็กลายเป็นว่าเราสามารถผลิต
ครับ
มีดผ่าตัดที่เป็นไฟฟ้า
ครับ
ขึ้นมาปกติถ้าไม่มีไฟฟ้านะหมอเวลาทำการผ่าตัดเนี่ยจะต้องค่อยๆเฉือนค่อยๆเฉือน
อืม ครับ อ๋อบางทีน้ำหนักมือ
ชิ้นเนื้อชิ้นใหญ่ๆกว่าจะตัดจนขาดใช้เวลานานเป็นชั่วโมง
โอ้จากที่โกนหนวด
แต่มีอันนี้ไม่กี่นาทีก็ตัดขาดแล้ว
ครับ แล้วท่าทางเนี่ยจะช่วยประหยัดต้นทุนในการผลิตด้วยถูกไหมฮะ
ต้นทุนการผลิตคงไม่เกี่ยวแต่ที่เกี่ยวคือ
เออ
การ save คนไข้
อื
save เรื่องค่าใช้จ่าย
ม
อ๋อครับ
เครื่องมือแต่ละชิ้นที่เรานำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยเป็นแสนๆ
อืม ครับ ครับ
อืม
เวลาทำผ่าตัดแต่ละครั้งก็จะต้องลงค่าใช้จ่ายการใช้
ครับ อืม
อืม
เครื่องมือถูกไหมฮะ
ครับ
อืม
ค่าค่าผ่าตัดมันก็เลยแพงถ้าเราพัฒนาด้านการแพทย์เนี่ย
ครับ
ให้มันมันมันเจริญแล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ดีหมอทำการผ่าตัดก็เร็วด้วยนะ
ครับ
นะฮะ
อ๋อ
คนไข้ก็ฟื้นตัวเร็วแผลก็เล็ก
ครับ
ครับ
ค่าใช้จ่ายก็น้อยอันนี้ช่วยชาติได้อย่างมาก
อืม
อุ้ย พี่ก้อง
อืม
ใครจะไปรู้ครับว่าเครื่องโกนหนวดเนี่ยจะสามารถกลายเป็นมีดผ่าตัดที่แบบอัจฉริยะไม่ต้องแบบทำให้แผลใหญ่ด้วย
ครับ เออ นี่สุดยอดเลยเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับน่าจะตรงกับที่เรามาขอความช่วยเหลือวันนี้เลยคือวันนี้ครับเฮีย
อ่าผมผมรู้ผมรู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยไปละเดี๋ยวมาดูกันต่อมา ช่วงนี้อ่ะนะผมรู้ว่าพวกคุณคิดอะไรคุณมาหาผมอ่ะ ผมรู้แล้วแหละนะช่วงนี้อ่ะมันแล้งน้ำ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อ่า
ปัญหาคือการที่มันแล้งเนี่ยเพราะมันไม่มีเมฆไม่มีฝน
อืมอืม
อ่านี่คือเครื่องมือที่มันเปรียบเหมือนเมฆเนี่ยอย่างเนี้ยเนี่ยผมหมุนอันเนี้ย
ฮะ เครื่องมือที่เปรียบเหมือนเมฆ
นะนะคุณคุณลองจับสองอันนี้เอามือคุณเอามือแตะสองอันนี้สองข้างแตะข้างสองข้างเนี่ยเออ
เดี๋ยว แตะยังไงครับแตะ แตะแตะตรงไหนครับ
แตะแตะเข้าไปอย่างเงี้ยฮะอ่ะอ่ะพร้อมแตะเลยครับแตะแล้ว
แตะไงฮะ หุ้ย
เฮ้ย
เอา
โอ้ยเป็นอะไรโอ้เป็นอะไรครับคุณชิน
เป็นไงเห็น
ดังเปรี้ยวเมื่อกี้ไม่ได้ยินเหรอ
เป็นอะไรครับ
มานี่มานี่มาเล่นเองมา
เห็น เห็นเมฆยัง เห็นเมฆยัง
จานเมฆอะไรล่ะมันไฟไฟไฟช็อตผมเนี่ย
เอ้า ก็คุณ
โอ้จะเป็นหมันมะเนี่ย
มันคืออะไรครับเครื่องอะไรทำไมมีไฟช็อตด้วยครับผม
มันคืออะไรครับจาน
อันนี้จริงๆอ่ะมันเป็นไฟฟ้าสถิต นะผมจำลองให้เนี่ยมันเปรียบเหมือนเมฆสองก้อนมันวิ่งเสียดสีกันบนท้องฟ้าเนี่ยมันก็ดูดผมนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
โอ้ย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 
เด็กๆเนี่ยเราเรียนหนังสือมาบอกต้องหมุนขดลวดในสนามแม่เหล็กถึงเกิดไฟฟ้าขึ้นถูกไหม
อืมครับ
อันนี้มีขดลวดที่ไหนอ่ะ ไม่มีมีแม่เหล็กไหมไม่มีแล้วทำไมมันเกิดไฟฟ้าได้
เอา
เห็นไหมนะมันเกิดไฟฟ้าได้เมฆอยู่บนท้องฟ้าเนี่ยเสียดสีกันก็เกิดไฟฟ้าได้เห็นไหมนี่คือสองก้อนเนี่ยวิ่งเสียดสีกัน
ครับ โอ
ใช่ไหมฮะแล้วมันก็เกิดไฟฟ้าขึ้นอ่า
้ เกิดขึ้นจริงๆครับพี่ก้องไม่เชื่อพี่ก้องเอามือมาครับ
อ่า
เชื่อครับเชื่อครับ
อ่าอ่าอ่าเห็นไหม
เฮ้ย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 
ถ้าหมุน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ถ้าเมฆมันวิ่งเร็วๆเนี่ยมันเป็นฟ้าผ่าเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โอ้ โอ้
โอ้มันเกิดเป็นแบบ
เห็นไหม เห็นไหม
ประกายไฟอย่างนี้
สายฟ้าวิ่งเป็นฟ้าผ่าเลยเห็นไหมครับ
อันนี้คือปรากฏการณ์วิธีการหลักการเดียวกับฟ้าผ่าใช่ไหมครับที่เห็นแล้ว
อ่า ใช่ครับการเกิดสายฟ้าผ่าจากท้องฟ้าลงสู่พื้นดินจากดินขึ้นฟ้า
ครับ
เนี่ยคือเมฆมันวิ่งเสียดสีกันเห็นไหม
แล้วแล้วแล้วประโยชน์ของของเจ้าเครื่องนี้คืออะไรครับเฮีย
เราใช้สอนนักเรียนให้เรียนรู้วิทยาศาสตร์เอาละทีนี้ล่ะเครื่องนี้ล่ะคุณก็เอาไปช่วยชาติ อาโนเวชั่น โอเคไหม
เอ่อคือเฮียครับ <laughs> คือมันยังไม่ใช่เครื่องที่เรามาตามหาครับเฮีย
อ่าทำไมอ่ะ
ยังไม่ใช่เครื่องนี้ครับ
เอาอย่างนั้นไปดูยังมีอีกเยอะ
อ่ะฮะ
ไม่ต้องไม่ต้องมีมีมีไปดูข้างล่างกันมา
เครื่องที่เรามา
เออมามามาตามมาตามมายังมีอีกเยอะแยะข้างล่างนี่แหละมาเด้อมามาดูมาดูมาดู นี่เลยครับ
โซฟา
เห็นไหม
ไม่ใช่โซฟา
อ่ะนั่งดูอ่ะคุณก้องนั่งดูมามานี่มามา
นี่มัน
อุ้ยโอ้โหเลื่อนได้ด้วย
อ่ะขึ้นไปนั่งเลยขึ้นไปนั่งเลย
ไปนั่งเลยเหรอครับ
อ่ะนั่งเลยครับนั่งตรงนี้ครับ
เออขอ
ไม่ต้องถอดรองเท้าฮะนั่งเลย
ถอดดีกว่าครับ
โอ้อ่านั่งเลยครับแล้วขายันตรงนี้ไว้อ่าขายันตรงนี้ไว้
มันมันเครื่องอะไรครับเนี่ยเฮีย
อ่าลองนั่งดู
โอ้
เห็นไหมอ่ายืด
ครับ
อันนี้จะช่วยบริหารเข่าคุณเนี่ยนะตามข้อต่างๆเนี่ยให้แข็งแรง
อ๋อ ครับเขาเรียกว่าเครื่องอะไรครับ
ฮะผมไม่ได้เรียกเครื่องอะไรตอนภรรยาผมเนี่ยเขาปวดเข่า
ครับ
หมอจะผ่าเข่าอยู่แล้วผมก็เลยทำอันนี้ขึ้นมาให้ใช้
อ่า เฮ้ย
สามเดือนเข่าเขาดีขึ้นเดินสบาย
โอ้
อ่า
เฮ้ย
เนี่ย
รู้จริงๆด้วย
เหมือนกับจะเป็นเครื่องบริหาร
นั่นเนี่ยเห็นไหม
เครื่องบริหารเข่า
อ่าเนี่ยลองดูสิอ่ะ
ถูกคนเลยครับ
ใช่เลยครับ
เข่าเจ็บอยู่ดี
พี่ผมเข่าเสียอยู่พอดีเลย
เอาละโอ้โห เอาละ
จริง
เดี๋ยวพี่ก้องลอง
ครับอ่า
ๆอ๋อ
ลองดูใช้
นี่
คือวิธีการใช้คืออย่างนี้
อย่างนี้เหรอฮะ
ฮะฮะฮะ
เลยฮะ
แค่นี้เลยเหรอครับ
แค่นี้เองน้ำหนักเบาไหมฮะใช่ไหม
เฮ้ย
อ่า
อ๋อคืออย่างนี้ครับเวลาคุณหมอเนี่ยจะให้บริหารเข่าเนี่ยเขาชอบให้ผมลุกนั่งลุกนั่งย่อ
ครับ มัน
อ่า
เข่าแต่ทีนี้มันหนัก
มันหนัก เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เราทำได้เอออะไรอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยคุณแค่สิบทีเข่าคุณก็ปวดละแต่อันนี้น้ำหนัก
มันทำไม่ได้เราก็เลยไม่มีกระจิตกระใจที่จะบริหารเข่าครับ
อ่า อืม
อืม
แต่อันเนี้ย
น้ำหนักตัวจะน้อยลง
เราเราได้เราได้ยืดได้ได้งอ
เป็นไง
อ่า
แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าหนัก
แล้วมันจะบริหารได้จริงอะครับ
ใช่
เออ
ดูมันแบบว่ามีลงมีล้อมันสบายเกินไปหรือเปล่าครับเฮีย
อันนี้นะทำสำหรับคนที่มีอายุแล้วแล้วก็นั่งดูทีวีไปทำไปในห้องก็ได้ใช่ไหม
ฮะ อ๋อ เออ
ใช่ไหม นะก็สามารถที่จะบริหารทำให้เอ็นข้อเข่ากล้ามเนื้อขาก็แข็งแรงขึ้นอันนี้
ครับ
เออ
ถูกยังถูกใจยัง ยังไม่ใช่
แต่ มันไม่ใช่ครับเฮีย
อ้าวไม่ใช่งั้นมานี่มาดูนี่อันนึงมามานี่นี่นี่
ไม่ใช่ครับ
อันนี้เลย
อันนี้เหรอฮะ
อันนี้ใช่ไหม
อันนี้ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรครับเนี่ยไดร์เป่าผมอะครับ
อันนี้นะ
เฮ้ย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  เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยจริง จริง
เฮ้ย
เฮียทำอะไรเฮียทำอะไรคู่หูผม
โอ้ยโอ้ย ผมทำปืนลั่นโอ้ยตายแล้ว
ทำปืนลั่น
เฮียยิงพุงผมไหม
นะฮะ อ้าว
เฮียยิงพุงผมทำไมเนี่ย
ก็ก็บอกนี่เลยตรงนี้เลยผมก็เลยกดไง มัน
ไอ้นั่นก็ไม่ใช่ไอ้นี่ก็ไม่ใช่เฮียยิงทิ้งซะเลย
เออ
โอ้
มันเป็นมันเป็นปืนลมลูกปิงปองผมเอาไปเล่นงานกาชาด อ่าให้เด็กๆเล่นสนุกเป็นของเล่นอ่านี่นี่นี่อ่าอ่าลองยิงเนี่ย
ของเล่น เฮ้ย
อ้าวอ้าว
ปืนลั่น
อ้าวเอาแล้วไง
โอ้ย
เห็นไหม
เห็นไหม
เจ็บครับยิงอะไรเนี่ย
บอกแล้วว่าไม่เจ็บเออ
เอ อเอาอันนี้ผมว่าน่าจะได้อีกอ่ะ
อุ้ย
อันนี้อ่ะช่วยชาติ เอาไปไหนกันแล้วนี่อย่างนี้เลยอันนี้นะใช่ไหม
เฮ้ยเฮีย
เฮีย
เฮียหันไปทางนู้นหันไปทาง
เออ
โอ้โห
นู้น
เฮ้ย
อันไปทางไหนโอ้โหเอาใหม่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 
เฮีย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่าพอละพอละไม่ไหวละ
ฮะ
เออ
เฮียใจเย็นตั้งใจฟังพี่ชายผมหน่อย
เออ ยึด ยึดอาวุธก่อนยึด
ฮะ
เออ
อาวุธก่อน
อ้าวเอา
โอ้นี่
เอาพี่ตั้งใจเล่าให้มันเป็นกิจลักษณะหน่อยเออ
นี่มาเป็นบาซูก้าเลยนะ ผมเห็นแล้วครับว่าเฮียเนี่ยมีความสามารถทางด้านการประดิษฐ์หลากหลาย
ครับ
อืม
อืม
การศึกษาวิทยาศาสตร์การแพทย์และของเล่น
ครับ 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 เออ
เออ
แต่ของที่เรามาวันนี้ครับผม
อันนี้ยังช่วยชาติไม่ได้เหรอเนี่ย
ยังครับอันนี้ยังไม่ได้
อันนี้นี่นะป้องกันชาติได้เลยนะ
เดี๋ยวเฮีย
อันนี้เลยเดี๋ยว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 ท่านผู้ชมครับ
เขาอยากจะ ครับ
สองคนนี้นี่มากเรื่องเลยนะมานี่ตกลงใช้ผมช่วยชาติไอ้นู่นไอ้นี่ก็ไม่เอาท่านผู้ชมคิดดูมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมยุ่งยากมากเลยนะ
เดี๋ยว มีใครอยู่ด้วยเหรอ
ฮะ อ้าวนี่ท่านผู้ชม
โอ้
เห็น
ไหน
เขารู้จักคุณผู้ชมด้วยเหรอ
ไหม สองคนนี้นะ
นี่เฮียครับผมว่านะครับ
เออ
อะ
เฮียตั้งใจดูสิ่งนี้พร้อมๆกันครับ
ครับไปดูปัญหาของเฮียคนนี้ครับ
ครับ โอเคคืออะไร อ่านี่เหรอ
อย่างตัวคุณพ่อเนี่ยเขาจะไปทำงานนอกบ้าน กลับมาก็จะมาช่วยดูแลลูกนะคะ แต่ อ่า มันจะมีอย่างปัญหาอย่างบางกรณีที่เวลาลูกเกิดเสมหะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าอย่างเป็นตัวคุณแม่เนี่ยตอนอยู่โรงพยาบาล เอ่อ ก็จะมีคุณหมอมีพยาบาลเขาจะช่วยมาสอนว่าเราควรจะต้อง ต้องทำยังไงนะคะ ก็คือการเอาลูกเนี่ยพาดบ่าแล้วก็ตบที่หลังเบาๆ แต่ตัวคุณพ่อเนี่ยพอเขา เขาเจอปัญหาแบบนี้เขาก็จะไม่ค่อยกล้า เขาก็จะไม่ค่อยกล้าทำอย่างนี้ เพราะว่า เอ่อ กลัวเรื่องน้ำหนักมือน้ำหนักตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลัวว่ามันจะแรงไป
ใช่ครับกลัวลูกเจ็บเพราะว่าบางทีมือผู้ชายเราก็ไม่แน่ใจว่า พอเคาะไปแล้ว เบาไปหรือเปล่าเบาไปก็กลัวมันไม่ไม่ไม่เกิดผลพอแรงไปเราก็กลัวลูกเราเจ็บอะไรเงี้ยครับ
อืมเนี่ยน่าสงสาร อืม พอจะช่วยเหลือเขาได้ไหมครับเนี่ย
ผู้ชายอย่างเงี้ยดีนะเขารักลูกรักเมีย
ครับ อื
เออของเงี้ยแล้วทำไมไม่บอกผมตั้งแต่แรกแล้ว
ม
ปะโธ
ก็ ก็จะบอกตั้งแต่แรกแล้วครับเฮียไม่ฟังเลยอ่ะ
อ่ะ อ้าวก็นึกว่าจะมาดูสิ่งประดิษฐ์ผมมันมาเยอะแยะไปหมดแล้วผมยังไม่รู้จะเล่นอะไร
อืม อืม
พี่ผมพยายามบอกเฮียตั้งแต่
นะ
อืม
แรกแล้ว
เอางี้มีไหมครับเครื่องที่ช่วยพ่อลูกอ่อนคนนี้เนี่ย
โอ้สบายมากมีก็ พูดง่ายถ้าของเก่ามีก็มาซ่อมได้
ฮะ
ถ้าไม่มีก็สร้างได้อ่
นี่
เฮ้ยมาถูกคนแล้ว
า ที่สำคัญอ่ะคุณจะช่วยชาติใช่ไหม
ครับผม
ครับผม
เดี๋ยวเราเอาของที่เขาทิ้งแล้วเรามาทำเลย
เฮ้ย แล้วมันจะมาช่วยเด็กอ่อนได้เหรอครับ
รับรองเลยครับครับเดี๋ยวไปดูกัน
ไป
อ่ะไปโอเคครับเดี๋ยวเชิญครับข้างบนเลย
ไปฮะ ปืนอยู่ไหนปืน
มา
ไม่ไม่ต้องเอาปืนแล้ว
ไม่เกี่ยว
เอาเหรอ
ทางไหนครับเฮียเชิญเลยครับ
แล้วไปไปดูสิ่งประดิษฐ์ข้างบนอ่ะมาเ
นะครับพี่ครับ
เชิญครับ
ชิญครับ
เสมหะเนี่ยนะคะก็สามารถทำให้เกิดการอุดกั้นทางเดินหายใจได้นะคะทางเดินหายใจของระบบหายใจของเราเนี่ยมันนับตั้งแต่จมูก นะคะแล้วก็ไปที่เลื่อยลงไปนะคะไปที่กล่องเสียงผ่านจากกล่องเสียงลงไปแล้วก็เป็นหลอดลมหลอดลมใหญ่แล้วก็หลอดลมเล็กนะคะนี้ถ้าเกิดว่าเสมหะเนี่ยมันมีการอุดกั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นอยู่ที่จมูกนะคะมันก็จะทำให้เกิดการอุดกั้นทางเดินหายใจระดับต้น เด็กหลายๆคนเนี่ยหายใจไม่ได้เลยอึดอัดหายใจลำบากนอนไม่หลับเนื่องจากมีน้ำมูกไปคั่งค้างที่จมูกนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าน้ำมูกหรือว่าเสมหะอันนี้เนี่ยไปอุดกั้นที่ทางเดินหายใจใหญ่ๆนะคะก็จะทำให้มีอาการหายใจลำบากเกิดขึ้นนะคะมีอาการไอโขลกๆเกิดขึ้นนะคะแล้วก็บางคนเนี่ยสามารถที่จะไปอุดหลอดลมระดับกลางนะคะก็จะทำให้เกิดมีการปอดแฟบก็มีการติดเชื้อตามมาได้จากเสมหะอันนี้เองนะคะทีนี้เสมหะเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อตามมาหรือการติดเชื้อทำให้เกิดเสมหะก็ได้จะให้บอกบอกว่าบางคนนะคะที่มีการอุดกั้นมากๆบางคนอาจจะถึงแก่เสียชีวิตได้
ปัญหาเรื่องเสมหะไม่ใช่เรื่องธรรมดาซะแล้วเรียกได้ว่ามีอันตรายถึงชีวิตแล้วสิ่งประดิษฐ์ที่จะมาช่วยเหลือนั้นคืออะไร อีกสักครู่ได้รู้กัน